พอใจสิ่งใดเนี่ยสิ่งนั้นมันแตกสลายไปถ้าเรายังพอใจอยู่เราก็จะเสียดายเราก็จะเป็นทุกข์มันแต่ถ้าเราเฉยๆกับมันดิ เห็นอะไรได้ยินอะไรก็วางความพอใจและความไม่พอใจเสียได้ เราจะไม่ทุกข์กับอะไรเลย เออเพราะถ้าเราไม่พอใจมันก็ทุกข์ทันทีอยู่แล้วอันนี้ทุกคนเห็นพระเจ้าไม่สอน ไม่บอกไม่ตัดนะเพราะทุกคนเห็นได้เองเห็นไม่พอใจก็แสดงแต่ว่าความพอใจเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เราไม่เคยรู้มาก่อน แล้วคิดไม่ออก จึงมาพระองค์ตรัสนั่นแหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างในในโลกนี้มันอนิจจัง มันไม่เที่ยง ถ้าอะไรที่ไม่เที่ยงมันแปรเปลี่ยนอันนั้นมีอาการเป็นทุกข์ถ้าอะไรมีอาการเป็นทุกข์มันเกิดมันแล้วก็มันไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนแล้วมันดับก็เรียกว่าอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงมันเป็นตัวตนชั่วคราวเรียกว่าอนัตตามันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ทีนี้พระองค์ให้เห็นต่อไปอีกนิดนึงตรงนี้ก็คือ นะนั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นะในทุกอย่างทั้งโลกแต่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้ให้มันสรุปลงที่ตัวเรานี่แหละ ตัวเรามีอะไรอ่ะพระองค์แยกไว้ขันธ์ห้า ศาสนาพุทธต้องรู้จักขันธ์ห้า เออร่างกายเราเนี่ยพระองค์แยกมาห้าส่วนรูป ร่างกายเราเนี่ยรูปเนี่ยที่เรา เห็นอยู่ เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ หรือไม่ทุกข์ไม่สุข สัญญาความจำได้หมายรู้หรืออดีตผ่านมาแล้ว สังขารคืออะไรอนาคต หรือความคิดปรุงแต่ง สังขารแล้วก็วิญญาณ วิญญาณมันเป็นอะไรเป็นธาตุรู้ นะเกิดจากใจไปรับรู้เรื่องทางตาหูจมูกลิ้น กายแล้วก็ใจ แล้วก็ไปรู้แจ้งขึ้นมาเรียกว่าวิญญาณ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้อยู่ในโลกทุกวันนี้ พระองค์เห็นแล้วว่าสรุปอยู่ในสี่อย่างแค่นั้นเอง นะคืออยู่ในรูปเดี๋ยวก็มาในเวทนาเดี๋ยวก็ไปในอดีตเดี๋ยวก็ไปในอนาคต แต่เรามีเวลาไปนั่งพิจารณาดูที่เราคิดอยู่ตลอดทุกวันทุกคืนเนี่ย วิญญาณไปรับรู้อยู่ในสี่ธาตุนี้แค่นั้นเองลงในสี่ธาตุนี้ได้หมดเลย นะ พระองค์ตรัสไว้อย่างเนี้ยโอ้มาพิจารณา เนี่ยเรารู้แจ้งแล้วตรัสไว้สอน ก็เลยให้เห็นว่า เราเนี่ยยึดติดไง ยึดติดว่าวิญญาณหรือความคิดอะไรเนี่ยของเราแต่จริงไม่ใช่เป็นธรรมชาติ ตรงนี้ก็ให้เห็นว่าเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ย เอาจิตมารู้ลมหายใจ แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ไปอีกแล้ว แต่เราคิดว่าของเรามันต้องอยู่ได้ที่กับลมหายใจเราต้องสั่งมันได้แต่มันเป็นธรรมชาติเดี๋ยวมันก็ไป นะ นั่นแหละมันเป็นธรรมชาติของมันแต่เราฝึกได้ฝึกได้เรื่อยๆขนาดบางคนฝึกได้จน หลุดพ้น อ่ามีสติ อยู่ตลอด ได้แต่ว่า วันนี้มันจะต้องใช้สติกับปัญญาเวลามันหลุดไปแล้วเนี่ย เราจะหลงตอนมันหลุดไปไม่เห็นจะมานึกได้อีกทีหนึ่งก็ อาจจะ เกิด คิดไปนานแล้วก็ระลึกได้ว่าตอนนี้ต้องทำสมาธิเอาจิตอยู่กับลมหายใจเอาจิตมารู้ลมหายใจความคิดนั้นดับ อ่าปลงให้เหตุการณ์เกิดดับของความคิดพอมารู้ลมหายใจเอาการรู้ลมเกิดพอมา